สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับพบกับผมคือเก่านะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับคลิปนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับการ เฮ็ดแผงวางก้อน เชื้อเห็ดนะครับในโรงเรือนเปิดดอกนะครับซึ่งเฮ็ดจากไม้ไผ่นะครับใส่วัสดุ จากไม้ไผ่ แบบต้นทุนต่ำนะครับ ครับสำหรับโครงสร้างภายในนะครับก็ จะเป็น ที่ฟาร์มเห็ดของของผมนะครับก็จะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับบ่ว่าจะเป็น ตัวค้ำเฉลียงแล้วก็ตัวคานรับน้ำหนักนะครับแล้วก็ในส่วนของไม้ระแนงนะครับไม้ระแนงที่ เป็นตัว พิงของก้อนนะครับเวลา เฮาวางก้อนสำหรับเปิดดอกนะครับ ครับสำหรับตัวค้ำเฉลียงตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับก็จะ เป็นตัวที่ค้ำเฉลียงจากเสานะครับค้ำเฉลียงจากเสา สั้นลงซักลงดินนะครับ ซักลงดินเป็นตัว ที่จะรับน้ำหนักคานนะครับเป็นตัวที่จะรับน้ำหนักคานอีกอีกที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะใส่ไม้ระแนงนะครับก็จะเป็นการประกอบนะครับประกอบ ตัวไม้ค้ำเฉลียงแล้วก็ คานรับน้ำหนัก นะครับคานรับน้ำหนัก ครับก็จะถูกประกอบนะครับเป็นแผงลักษณะนี้ นะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการเฮ็ด ในส่วนของการตัดตัดไม้เพื่อจะทำ ไม้ระแนงนะครับโดยจะมีความยาวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับของผม สมัยตะกี้ใส่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับมันสูงสูงเกินไปนะครับซึ่งในในความเป็นจริงแล้วบ่บ่ได้ใส่ก้อนเรียงสูงขนาดนั้นนะครับผมก็เลยปรับลดนะครับปรับลดความสูงของ ไม้ระแนงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับก็ทำการตัดนะครับในส่วนของไม้ไม้ไม้ไผ่นะครับ ส่วนกกนะครับส่วนกกคือส่วน ลำต้นช่วงแรกช่วงตันๆใหญ่ๆนะครับผมกะจะจะตัดไปเฮ็ดไม้ค้ำเฉลียงนะครับตัดไปเฮ็ดไม้ค้ำเฉลียงที่ตัดอ่าเป็นแหลมๆเพื่อไปค้ำกับเสานะครับที่รองรับคานอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับผมกะนี่เอามาเฮ็ดเป็น อ่าไม้ระแนงนะครับตัด หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตร นะครับอ่าตัดทำการตัด นะครับ ครับพี่น้องครับลำดับต่อมานะครับก็คือการผ่านะครับผ่าไม้ที่เราตัดเมื่อกี้นะครับผ่าอ่าเพื่อเฮ็ดเป็นไม้ระแนงนะครับอ่าไม้หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับอ่า ผ่าน้อยผ่าใหญ่ซีกน้อยซีกใหญ่นั่นก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่ต้องการนะครับ แต่ว่าอ่าในเรื่องของความแข็งแรงนะครับถ้าถ้าเราเฮ็ดซีกซีกใหญ่นะครับซีกใหญ่ อ่าแผงก็สิบ่พังเร็วนะครับก็สิได้สามปีกว่าอยู่เดะครับพี่น้องนะครับสามปีถึงสามปีครึ่งนะครับ แต่คันเราเฮ็ดอ่าเฮ็ดแบบประหยัดไม้นะครับพี่น้องนะครับเราเอาเราผ่าแบบแบบเป็นชิ้นน้อยๆน่ะซีกน้อยๆได้หลายๆซีกนะคือเราประหยัดไม้นะครับมันก็จะบ่ทนนะครับถูกน้ำไปเที่ยนั้นเที่ยนี้นะครับอ่าถูกความร้อนถูกความชื้นนะครับ อ่าปีนั้นปีนี้รอบนั้นรอบนี้นะครับก็เฮ็ดให้ อ่าแผงเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับผุพังผุพังได้ง่ายเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับในส่วนนี้ก็คือก็ เฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆแหน่จักหน่อยนะครับหนาแหน่จักหน่อยนะครับบ่บ่ต้องไปเน้นว่าให้ได้หลายซีกนะครับ อ่าลำหนึ่งของผมก็จะ อยู่ที่ประมาณเนี่ยครับท่อนหนึ่งก็ผ่าออกได้สี่ซีกนะครับ ผ่าครึ่งเที่ยแรกปุ๊บก็จะได้สองอันแล้วก็เอาสองอันนั้นมาผ่าครึ่งอีกปุ๊บก็จะได้สี่อันก็คือท่อนหนึ่งผมได้สี่ซีก นะครับโรงเห็ดโรงนี้นะครับความจุ เอ่อ สี่พัน ก้อนนะครับความยาว ยาวแผงก็คือแปดเมตรนะครับจะใส่ ไม้ระแนงตัวนี้นะครับไม้ระแนงอยู่นี่อยู่ที่ประมาณ อ่าแผงละแปดสิบ แปดสิบชิ้น นะครับ ครับพี่น้องครับหลังจากที่ผ่าแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้ชิ้นงานออกมา ประมาณนี้นะครับเอิ้นว่าไม้ระแนงนะครับก็เตรียมทำการที่จะเอามายิงนะครับ เอามาประกบกับ ไม้แผงไม้คานวางอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับสีแผงนะครับสีแผงประมาณ แปด สี่ สามสิบสองนะครับประมาณสามร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับสำหรับ โรงเรือนหนึ่งของผมนะครับความยาว อายุที่ โรงเรือนแปดเมตรนะครับแผงแปดเมตรนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเตรียมตัวยิงนะครับ ครับพี่น้องครับในส่วนของการยิงแผงนะครับยิงไม้ระแนงนะครับติดกับตัว อาคานนะครับ ผมก็จะใส่เป็น อ่าเป็นเป็นแม็กนะครับ เป็นแม็ก ปืนล่มนะครับปืนล่มนะครับผมจะใส่แม็กปืนล่มนะครับ อ่าลูกเดียวนะครับลูกเดียวความยาวของลูกอ่าลูกแม็กจะอยู่ที่ อ่าผมใส่อยู่ที่ลูกลูกยาวห้าเส้นนะครับห้าเส้นนะครับก็จะยิงสอดเข้าไป นะครับให้มันยึดติดกับอ่าคาน ด้านหลังได้ลึกที่สุดนะครับเพื่อความ คงทนแข็งแรงนะครับเพื่อความคงทนแข็งแรงดีนะครับในการใช้งานของเรานะครับก็จะใช้ได้โดนนะครับ สมัยตะกี้นะครับพี่น้องนะครับสมัยตะกี้ ตอกตะปูด้วยครับพี่น้องตอกตะปูโอ้ยเจียดเสียแล้วแต่ละโรงหนึ่งนี่ครับเล็บเขียวหมดนะครับตอกถึกมือเจ้าของนะครับพี่น้องบ่ไหวนะครับซุมื้อนี้ก็ประยุกต์ใส่ปืนลมนะครับ การยิงผมจะยิงแค่สั้นเทิงนะครับแถวเทิงข้านเทิงนะครับขั้นที่สี่นะครับถ้านับจากข้างล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ผมจะยิงแค่แถวที่สี่นะครับกับแถวแรกคือแถวติดพื้นนะครับซ้ำนี่ก็อยู่แล้ว นะครับพี่น้องสำหรับผมจะเฮ็ดอยู่ที่ ประมาณนี้นะครับกะอยู่แล้ว นะครับยิงเทิง กับยิงล่างนะครับอ่าการะยะห่างประมาณอ่า สิบเซนนะครับไม้ระแนงห่างกันก็ประมาณสิบเซนนะครับโดยประมาณนะครับห่างหลายมันก็บ่แข็งแรงเลยครับคันห่างหลายบ่แข็งแรงก่อนอาจจะตกลงข้างหลัง อ่าแล้วก็บ่แข็งแรงบ่ดันซอยกันนะครับที่หลายมันก็ก็ดีครับที่หลายแต่มันกับมันก็เปลืองนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเซนนี่พอดีนะครับผมจะ ใส่อยู่ที่ประมาณนี้ นะครับยิงแป๊บเดียวนะครับ ใส่เครื่องทุ่นแรงแบบนี้ก็ยิงแป๊บเดียวก็สามารถที่จะ จบเสร็จได้สามารถ นำก้อนเข้ามาเรียงได้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้อง เป็นการเฮ็ดแบบใส่ไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับสำหรับโครงสร้าง นะครับภายใน ต้นทุนต่ำนะครับใส่ไม้ทั้งหมดประมาณ อ่า สี่สิบลำนะครับสี่สิบลำในส่วนของโครงสร้างภายในนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เฮาแล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จัดแต่งอิฐแน่นิดน้อยนะครับก็สามารถที่จะ วางก้อนได้เลยทันทีนะครับในส่วนของแผงวางก้อนแบบต้นทุนต่ำนะครับแบบใส่ ไม้ไผ่ ไม้หวกล้วนๆล้วนๆเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ทีมงานก็นะครับ วางก้อนปุ๊บเสร็จปุ๊บลงเรือนเสร็จปุ๊บก็วางก้อนทันทีเลยนะครับพี่น้องนะครับเป็นอย่างที่ ทันใจนะครับเร่งด่วนนะครับก้อนกะพร้อมที่จะเปิดดอกโรงเรือนเห็ดกะเสร็จพอดีนะครับ ครับพี่น้องครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิป การเฮ็ดอ่าโรงเรือนเห็ดในส่วนของอ่าโครงสร้างภายในในส่วนของอ่าแผงวางก้อนเชื้อเห็ดนะครับก็ อ่าได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับอ่า ก็ได้เดินทาง อ่ามาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับจังใดก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ละครับพี่น้องนะครับถ้าเห็นว่าดีและมีประโยชน์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านได้เฮ็ดคลิป ดีๆเกี่ยวกับงานเห็ดนะครับเกี่ยวกับการเพาะเห็ดอาชีพเพาะเห็ดนะครับสนใจอยากให้ผมเฮ็ดคลิปใดให้เบิ่งนะครับเกี่ยวกับงานเห็ดกะคอมเมนต์กันได้เลยนะครับพี่น้องนะครับมีเวลายินดีจัดทำให้นะครับในเรื่องของงานเห็ดนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ